พี่ปิ๊บครับ
ว่า
นิสสันนี่กินน้ำมันจริงไหมครับ
โอ้โหคำถามนี้อย่าบูลลี่เฮียนะเว้ยเขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะเดี๋ยวมีดาหน้าว่ะจ้า
ทำไมครับ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
คืออย่างนี้นะเฮียเคยบอกเสมอว่า
ครับ
YD 25 YS 23เนี่ย แรงม้าแรงบิดมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้แรงม้าแรงบิดที่มากกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นความแรงมาก่อนการประหยัดแน่นอน
อืม โอ
เวลาขับนิสสันโอ้โหติดเท้าหน้าเลยจู๊ดจ๊าดจังเลย
้ ขับแรงครับ
ก็มันจูนกล่องมาเพื่อให้มันปูดปาร์ตเนี่ยแหละ
โอ้ให้มันแรงเลยครับ
รับแรงม้ากับแรงบิดที่มันติดเท้าเลยเพราะฉะนั้นเรื่องแรกเนี่ยกำลังแรงม้าแรงบิดมากกว่ากินน้ำมันมากกว่าแน่นอน
อ๋ อ ครับ
และเรื่องที่2ลึกๆนะ
อะไรครับ
อัตราทดเกียร์เนี่ยมันยาวกว่า
เอา
บางคนชอบพูดว่าเวลาขับที่ความเร็ว100ถึง120เนี่ยเวลาขี่ D-Max กับ Revo เนี่ยรอบเครื่องของนิสสันเนี่ยจะสูงกว่า
อืม
เพราะอะไรครับเพราะเหมือนที่บอกว่าอัตราทดเกียร์เนี่ยยาวกว่าอย่างเช่นขับ100ถึง120เนี่ย
ครับ
ถ้านิสสันรอบเครื่องสูงกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นไงกะ
ก็ต้องกินน้ำมันกว่าดิครับ
รอบเครื่องทำงานสูงกว่ากระบอกสูบเคลื่อนที่มากกว่าการฉีดน้ำมันก็มากกว่าเขาเรียกว่ามันก็จะกินน้ำมันมากกว่าเพื่อนนั่นเอง
เออ เออ เอ
และสุดท้ายเนี่ยเรื่องเซ็ตช่วงล่างแบบนิ่มพวก
อ
multi-link พวกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น coil spring อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็ไม่บางรุ่นไม่เหมือนไม่มีแหนบเหมือนกระบะเนาะการ absorb แรงการดึงน้ำหนักรถการแบบว่า
อืม
absorb พลังงานที่ถ่ายทอดมันจะมีการดึงของช่วงล่าง
ครับ
มันก็เลยทำให้มี load เกิดขึ้นแต่รถมันจะนิ่มไง
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นนะหลักๆการกินน้ำมันของนิสสันนะเฮียก็ไม่แม่นไม่ถูกผิดนะ
เออ
ใครมีความคิดเห็นมาช่วยเฮียก็ได้นะอันนี้คือจากประสบการณ์จริงแล้วกัน
เออ บางคนก็15 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช
บางคน่ก็20นะครับ
ใครใช้เท่าไหร่พิมพ์มาก็ได้หรือใครมีเทคนิคให้เรียกว่าอะไรช่วยให้มันประหยัดอ่ะก็บอกเพื่อนๆหน่อย
เออ ครับ ครับผม
ถือว่าเฮียมาให้ความรู้เบื้องต้นที่เฮียพอมีความรู้แล้วกันเนาะ
ครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยครับเฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ